ขีปนาวุธพิสัยไกล คำนี้อาจฟังดูเป็นเทคโนโลยีที่ไกลตัวสำหรับหลายๆคนแต่ในความเป็นจริงแล้วมันคือหนึ่งในเครื่องมือยุทธศาสตร์สำคัญที่สามารถกำหนดทิศทางความมั่นคงของชาติได้อย่างแท้จริง ทุกวันนี้โลกกำลังหมุนไปสู่การแข่งขันทางด้านเทคโนโลยีอาวุธที่เข้มข้นมากขึ้น ประเทศใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริการัสเซียจีนอินเดียต่างเร่งพัฒนาและครอบครองขีปนาวุธพิสัยไกล เพื่อสร้างอำนาจต่อรองในเวทีระหว่างประเทศ แต่สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือประเทศไทยเองก็เริ่มหันมาให้ความสำคัญกับระบบอาวุธประเภทนี้เช่นเดียวกัน หากพูดถึงขีปนาวุธหลายคนอาจจินตนาการถึงภาพของจรวดขนาดใหญ่ที่พุ่งทะยานขึ้นฟ้า และสามารถทำลายเป้าหมายที่อยู่ไกลออกไปหลายร้อยกิโลเมตรในพริบตา ซึ่งไม่ใช่ภาพลวงตาเลยเพราะเทคโนโลยีนี้คือสิ่งที่ถูกใช้งานจริงมานานแล้ว และถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่องจนมีความแม่นยำสูงกว่าที่เคยเป็นมา จากเดิมที่ขีปนาวุธอาจถูกมองว่าเป็นเพียงอาวุธทำลายล้างใหญ่ที่ไม่เลือกเป้าหมาย ทุกวันนี้มันกลายเป็นอาวุธอัจฉริยะที่สามารถเจาะจงทำลายเฉพาะจุดได้อย่างแม่นยำ ประเทศไทยตั้งอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่เต็มไปด้วยความท้าทายทั้งด้านเศรษฐกิจ การเมืองและความมั่นคงรอบข้างเรามีประเทศที่กำลังพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยมากขึ้นเรื่อยๆ การที่ไทยจะพึ่งพาเพียงเครื่องบินรบหรือรถถังเพียงอย่างเดียวคงไม่เพียงพออีกต่อไป สิ่งที่ต้องการคือขีดความสามารถในการป้องปรามที่สามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามได้จากระยะไกล และนี่คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้การพัฒนาหรือการจัดหาขีปนาวุธพิสัยไกลกลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงในแวดวงความมั่นคงของไทย หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมต้องเป็นขีปนาวุธพิสัยไกลทำไมไม่ใช้เครื่องบินรบที่ไทยมีอยู่แล้วอย่างเช่น JAS 39 Gripen หรือ F-16 ที่สามารถติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถีได้ คำตอบคือขีปนาวุธพิสัยไกลละมีคุณสมบัติที่แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง เครื่องบินรบแม้จะบินได้เร็วและคล่องตัว แต่ก็ยังต้องเสี่ยงเข้าสู่เขตการป้องกันภัยทางอากาศของศัตรู ขณะที่ขีปนาวุธพิสัยไกลสามารถถูกยิงออกจากระยะที่ปลอดภัย และพุ่งตรงไปยังเป้าหมายได้โดยไม่ต้องเสี่ยงต่อชีวิตนักบิน นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งหัวรบหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นระเบิดแรงสูงหัวรบเจาะเกราะหรือแม้กระทั่งหัวรบที่ใช้ทำลายระบบสื่อสารและเรดาร์ ย้อนกลับไปในอดีตไทยเคยมีความพยายามพัฒนาขีปนาวุธด้วยตนเองผ่านโครงการที่ชื่อว่าโครงการดอกเหมย ซึ่งเป็นการทดลองพัฒนาจรวดขนาดใหญ่ที่สามารถใช้เป็นต้นแบบของขีปนาวุธในอนาคต แม้โครงการนั้นจะยังไม่ประสบความสำเร็จเต็มร้อย แต่ก็แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของไทยที่ต้องการยืนหยัดด้วยเทคโนโลยีของตัวเอง ไม่ต้องพึ่งพาการนำเข้าเพียงอย่างเดียว ปัจจุบันนี้มีข้อมูลว่ากองทัพไทยได้เริ่มมองหาขีปนาวุธพิสัยไกลจากต่างประเทศเพื่อนำมาเสริมแสนยานุภาพ เช่นขีปนาวุธรัสเซียตระกูลอิสกันเดอร์ที่มีพิสัยยิงกว่า 500 กิโลเมตร หรือขีปนาวุธจีนตระกูล DF ที่มีชื่อเสียงด้านพิสัยการยิงที่ไกลและความแม่นยำสูง อีกทั้งยังมีความเป็นไปได้ในการพิจารณาเทคโนโลยีจากประเทศอื่น ๆ อย่างเกาหลีใต้อินเดียและตุรกีที่เริ่มกลายเป็นผู้เล่นสำคัญในตลาดอาวุธปล่อยนำวิถีระยะไกล การที่ประเทศไทยจะครอบครองขีปนาวุธพิสัยไกล ไม่ใช่แค่การเสริมพลังอำนาจทางทหารเท่านั้น แต่ยังมีในทางการเมืองระหว่างประเทศด้วย การมีอาวุธลักษณะนี้คือการส่งสัญญาณให้เพื่อนบ้านและโลกเห็นว่า ไทยมีความพร้อมในการปกป้องอธิปไตย ไม่ใช่ประเทศที่ใครจะมารุกรานได้ง่าย ๆ และนี่คือสิ่งที่เรียกว่า การป้องปราม หรือ deterrence ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่มหาอำนาจทั่วโลกใช้กันมาโดยตลอด ลองนึกภาพว่าหากเกิดสถานการณ์ความขัดแย้งขึ้นจริง ๆ ไทยไม่จำเป็นต้องส่งทหารจำนวนมากออกไปสู้รบ แต่สามารถใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลโจมตีเป้าหมายยุทธศาสตร์ เช่นสนามบินทางทหารฐานทัพหรือศูนย์บัญชาการของฝ่ายตรงข้ามได้ภายในไม่กี่นาที สิ่งนี้จะทำให้ศัตรูต้องคิดทบทวนให้รอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรกับไทย ขณะเดียวกันการมีขีปนาวุธพิสัยไกลยังสามารถช่วยสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศได้ด้วย ไทยสามารถใช้สิ่งนี้เป็นเครื่องมือในการสร้างอำนาจต่อรองทางด้านเศรษฐกิจและการเมือง เพราะประเทศที่มีเทคโนโลยีอาวุธทันสมัยมักจะได้รับการยอมรับในเวทีโลกมากขึ้น แต่แน่นอนว่ามันก็มีเสียงวิจารณ์ตามมาเช่นกัน หลายฝ่ายอาจมองว่าไทยควรใช้ทรัพยากรไปกับการพัฒนาเศรษฐกิจ การศึกษาหรือโครงสร้างพื้นฐานมากกว่าจะนำไปทุ่มให้กับการซื้ออาวุธราคาแพง แต่ในอีกมุมหนึ่งหากประเทศไม่มีความมั่นคงก็ยากที่จะสร้างสิ่งอื่น ๆ ได้ในระยะยาว ในเชิงเทคนิคขีปนาวุธพิสัยไกลยุคใหม่มีความล้ำหน้ามากกว่าที่หลายคนคิด พวกมันถูกติดตั้งระบบนำวิถีขั้นสูง เช่น GPS ระบบเรดาร์นำวิถี หรือแม้แต่ AI ที่ช่วยคำนวณเส้นทางบินเพื่อหลบหลีกการสกัดกั้นของฝ่ายตรงข้าม บางรุ่นสามารถบินในระดับความสูงต่ำเพื่อหลบเรดาร์ หรือแม้กระทั่งใช้เทคโนโลยี stealth ทำให้ศัตรูตรวจจับได้ยากยิ่งขึ้น และเมื่อยิงออกไปแล้วการสกัดกั้นขีปนาวุธเหล่านี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ถึงแม้โลกจะมีระบบป้องกันขีปนาวุธ เช่น THAAD หรือ Iron Dome แต่ก็ไม่มีระบบไหนที่สามารถรับประกันได้ 100%ว่าจะหยุดมันได้ทั้งหมด สำหรับไทยหากในอนาคตสามารถจัดหาหรือพัฒนาขีปนาวุธพิสัยไกลได้สำเร็จ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือการยกระดับศักยภาพของกองทัพไทยขึ้นไปอีกขั้นอย่างชัดเจน เราจะไม่ใช่แค่ประเทศที่มีเครื่องบินรบ รถถังหรือเรือรบ แต่เราจะเป็นประเทศที่มีระบบยุทโธปกรณ์ครบวงจรที่สามารถปกป้องอธิปไตยของตัวเองได้อย่างแท้จริง และยังสามารถมีบทบาทในภูมิภาคได้มากขึ้น ในมุมมองเชิงภูมิรัฐศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นภูมิภาคที่มีการแข่งขันด้านอาวุธมากขึ้นเรื่อยๆเวียดนามพัฒนาเรือดำน้ำติดอาวุธปล่อยนำวิถี มาเลเซียมีเครื่องบินรบหลากหลายรุ่น สิงคโปร์มีเทคโนโลยีป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัย ฟิลิปปินส์เองก็เริ่มหันมาพัฒนาและซื้อขีปนาวุธเช่นกัน หากไทยยังคงหยุดนิ่งเราอาจกลายเป็นประเทศที่ตามหลังเพื่อนบ้านในด้านศักยภาพทางทหาร ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่เหมาะสมกับสถานะของประเทศไทยที่ตั้งอยู่ใจกลางภูมิภาค แม้วันนี้เราจะยังไม่ได้ครอบครองขีปนาวุธพิสัยไกลที่ล้ำสมัยเทียบเท่ามหาอำนาจ แต่แนวโน้มและทิศทางก็ชัดเจนว่าในอนาคต เรื่องนี้จะกลายเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ คำถามจึงไม่ใช่ว่าไทยจะมีหรือไม่ แต่คือเมื่อไหร่ที่ไทยจะพร้อมก้าวเข้าสู่ยุคขององค์การครอบครองอาวุธปล่อยพิสัยไกล เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับชาติ ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่าขีปนาวุธพิสัยไกลไม่ใช่แค่เรื่องของเทคโนโลยีหรือการทหารเท่านั้น แต่มันคือสัญลักษณ์ของความมั่นคง ศักดิ์ศรีและความอยู่รอดของชาติไทยในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันที่ร้อนแรง และในวันที่มันถูกนำมาใช้งานจริงในกองทัพไทย เสียงของมันจะไม่ใช่แค่เสียงของจรวดที่ทะยานขึ้นฟ้า แต่จะเป็นเสียงประกาศให้โลกรู้ว่า ประเทศไทยพร้อมแล้วที่จะปกป้องแผ่นดินนี้ด้วยทุกวิถีทางที่จำเป็น